กองดินหนักไม่น้อยกว่า สิบ กิโลกรัมถูกนำเข้าสู่พิธีไหว้ครูสิงโตของศิษย์เชื้อสายจีนแคะในจังหวัดอุทัยธานีที่ร่วมกันตั้งเครื่องซาแซหรือเนื้อสัตว์สามอย่างพร้อมกับผลไม้ณศาลเจ้ากวนอูริมน้ำสแกกรังเป็นสัญญาณว่าหลังจากพิธีนี้ไปจะเริ่มต้นปั้นหัวสิงโตของชุมชน ซึ่งต้องใช้เวลาอีกหลายเดือนกว่าจะสำเร็จเพราะยึดรูปแบบการทำหัวสิงโตอย่างโบราณที่ใช้ดินเหนียวขึ้นรูปทรงทำให้สมาชิกพร้อมใจกันมาร่วมพิธีและเห็นวิถีที่ห่างหายจากชุมชนไปแล้วย้อนกลับมา
ก็ ในกรณีการที่ที่สร้างหัวเด็กขึ้นมาเนี่ยครับ เอ่อ มองผมโดยโดยส่วนตัวมองว่า เป็นการปลูกฝังให้กับเยาวชน รุ่นต่อๆไปที่จะมาสืบต่อวัฒนธรรมนี้ วัฒนธรรมนี้ต่อไปจากพวกผม
สิงโตแคะเนี่ยเชื่อว่าเป็นสิงโตที่น่าดุครับดุดันนะครับไว้คอยขับไล่ในสิ่งที่ไม่ดีต่างๆครับที่คอยอยู่ในบ้านนะครับสิงโตแคะก็จะเข้าไปแบบ ไปสะบัดน้ำครับไปเล่นประทัดจุดพัดเพื่อไล่สิ่งที่ไม่ดีออกไปครับเป็นตัวแทนของสัตว์เทพเจ้าครับใช้กับพละกำลังเยอะแล้วก็เตรียมในเรื่องของ อ่า กำลังใจครับ
งานปั้นหัวสิงโตของชมรมสิงโตจีนแคะในจังหวัดอุทัยธานีนะคะเกิดขึ้นครั้งหลังสุดเมื่อ เก้า ปีที่แล้วค่ะซึ่งตอนนั้นนะคะก็ใช้พื้นที่ชั้นล่างของศาลเจ้านะคะเป็นที่ทำหัวสิงโตกันขึ้นมาโดยมีสมาชิกในชมรมนี่แหละค่ะที่ช่วยกันนะคะสร้างสรรค์จนเป็นหัวสิงโตนะคะซึ่งก็มีต้นแบบนะคะจะมีลักษณะที่เป็นทรงหัวบุ้งกีค่ะแล้วก็ต้องมีกระดุมนะคะที่เป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่เห็นได้ชัดค่ะว่าสะท้อนถึงอาชีพนะคะตัดเย็บของคนจีนแคะหรือว่าคนฮากกาค่ะ ธรรมเนียมการละเล่นสิงโตในขบวนแห่จะมีสิงโตเป็นตัวแทนคนจีนแคะสืบทอดโดยศิษย์ศาลเจ้ากวนอูและมีเสือเป็นของคนไหหลำจากฝั่งศาลเจ้าแม่ทับทิมซึ่งถือเป็นหนึ่งในศาลเจ้าสี่แห่งที่ชุมชนให้ความศรัทธา โดยในธรรมเนียมแห่จะเดินไปกับขบวนตลอดเส้นทางไม่น้อยกว่า แปด กิโลเมตรรวมเส้นทางเรือนแถวค้าขายทอดขนานไปกับลำน้ำสแกกรังซึ่งปัจจุบันมีงานใหญ่ทุกๆสามปี เมื่อต่อมาถึงลูกหลานจีนรุ่นที่สี่สื่อความหลากหลายของผู้คนและวัฒนธรรม
แล้วส่วนใหญ่คนที่มาเล่นก็คือเคยเล่นมาด้วยด้วยกันมานานแล้วหลายๆรอบแล้วแต่บางคนก็ไม่ไม่กลับเข้ามาเล่นบางคนก็กลับเข้ามาเล่นต่อ ก็คือแต่บางคนก็ไม่ได้เชื้อสายจีนแคะนะ แต่ว่าก็เรียก ไอ้พวกชาวตลาดเนี่ยลูกหลานๆเนี่ยก็มาเล่นกัน ทำมานานแล้วแล้วตอนหลังก็เลิกไปแล้วก็มาเริ่มจัดใหม่เมื่อปีสักเกือบเกือบสามสิบอ่ะ เริ่มแล้วเขาก็เลยตกลงว่าให้แห่ สามปีครั้งหนึ่ง
หัวชุดนี้เราก็ไม่ได้ไม่ได้ทำเองทั้งชุดก็คือเป็นแบบคือเขาก็ก๊อปมาจากหัวเก่าของครูที่ทำมาใช่ปะแต่อย่างปีนี้เราก็ไม่ได้การันตีว่าหัวสิงโตที่เราปั้นเนี่ยมันจะไปเป็นแบบนี้เหมือนนี้เป๊ะ แต่ก็คืออย่างน้อยเราก็มีโอกาสให้ให้เด็กตัวเล็กๆได้ได้เอาหัวอันใหม่เนี่ย เอาไว้ไปอยู่ในขบวนเป็นแบบได้ได้เข้ามาร่วมในคณะ จริงๆแล้วไอ้ที่ถามว่าโครงการทำหัวสิงโตเนี่ยส่วนหนึ่งของศาลคือเป็นโครงการของศาลที่จะต้องการให้ชวนให้คนน่ะเข้ามาที่นี่มาสัมผัสมาเห็น ว่าการปั้นหัวสิงโตในขั้นตอนทำยังไง แล้วก็สามารถอนาคตก็คือมาเรียนรู้ได้ว่าจะปั้นหัวสิงโตควรจะปั้นยังไง
ศาลเจ้าสี่แห่งมีทั้งศาลเจ้ากวนอู ศาลเจ้าแม่ทับทิม ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง และศาลเจ้าแม่ละอองสำลี เป็นที่มาของประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่สืบต่อมาใจกลางเมือง โดยมีลูกหลานเป็นผู้สืบสานให้อยู่กับงานแห่เจ้า บางร่วมกันเล่นสิงโต บางเล่นดนตรีหล่อโก๊แสดงถึงมรดกวัฒนธรรมจากคนจีนพ้นทะเลที่ตั้งตัวได้จากกิจการค้าข้าวและล่องไม้ซุง จนชุมชนเจริญขึ้นในสมัยรัชกาลที่สาม โดยร่องรอยเก่าเล่าเรื่องราวยังมีอยู่ผ่านการสืบสานของชุมชน น้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงาน